สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันพุธที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และผมกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
แหม่วันนี้น่าเสียดาย ขวัญลามาเซียไม่อยู่
ครับ
นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับบาร์เซโลนาด้วยขวัญติดธุระกระทันหันจริงๆนะครับ
แต่จริงๆก็เกี่ยวกับบาร์ซ่าและก็ไม่เกี่ยวกับบาร์ซ่าด้วย
ครับ
มันเกี่ยวกับบาร์ซ่าที่โยงกับหลายทีมมากกว่า
เออใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
นะ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเมื่อบาร์เซโลนาเตรียมบูรณะทีมใหม่ แข้งคนที่อยู่ในข่ายว่าอาจจะถูกล้างบาง ถูกล้างสต็อกเนี่ย
ครับ
มีคนไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า
อ่าปักป้ายเซลล์ ครับผมนะ
นะครับก็เรามาไล่เรียงกันไปดีกว่าคือเราต้องบอกว่าทำไมเราถึงใช้คำว่าล้างบางล้างสต็อกเพราะว่าจากการที่โจเซฟบาเรียมาโตเมลเนี่ยประธานสโมสรเขาออกมาให้สัมภาษณ์
อืม อืม
ออกมาตั้งตั้งโต๊ะแถลงเลยว่าถึงเรื่องโค้ชใหม่อย่างคูมันที่จะเข้ามาถึงเรื่องแผนงานในอนาคต
อืม ครับ
อืม
ซึ่งไอ้เรื่องแผนงานในอนาคตนี่แหละว่าจะล้างใครไปบ้างใครคือผู้เล่นที่จะไม่ขายแน่นอนใครคือผู้เล่นที่
อืม
untouchable หรือว่าแตะต้องไม่ได้คือเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเลยเราไม่ขายแน่ๆ
อืม
อืม
ครับ
นะครับซึ่งบาโตเมลก็มีการระบุชื่อออกมานะทีมงานเราก็มีการทำกราฟิกมาให้จะได้เห็นชัดๆนะครับประตูแน่นอนมาร์คอันเดรแทร์สเตเกนเนี่ยขายก็บ้าแล้วใช่ไหม
อ่าโอ้โหชัดเจนมาก ใครบ้าง ไม่ได้ขายไม่ได้
อันนี้คือแบบเป็นผมว่า top three ของโลก top five ของโลกถูกไหมครับปล่อยไม่ได้กองหลังลองเล่นี่ก็ต้องให้ยืนเป็นตัวหลักต่อไปเซเมโดอันนี้อาจจะ
ใช่ครับ
ช็อกหน่อย
อาจจะช็อกหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานที่เราคุยกับขวัญเมื่อวันก่อนขวัญก็บอกว่าอืมเซเมโดอาจจะโดนขายได้เหมือนกันนะ
จริงๆก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะถูกปล่อยตลอด
เอ่อหรือว่าอาจจะถูกแบบเป็นส่วนหนึ่งในดีลไปแลกกับกันเซโลนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่
คนต่อมาแฟรงกี้เดยองอันนี้ผมว่าอนาคตยาวๆไม่ปล่อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ลิโอเนล เมสซี่อันนี้เป็นคนเดียวที่ <laughs> มาโตเมลบอกว่า untouchable
แต่ต้องไม่ได้คนนี้
คือคนอื่นบอกว่าไม่ขายแต่
เออ
อืม
เมสซี่คือคนที่บอกว่าแตะต้องไม่ได้เลย
มองบอกจะใหญ่กว่าเขาเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> เออแต่ก็เข้าใจได้คือใครบ้าจะไปขายเมสซี่ถูกไหมครับ
จริง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการตอบข่าวหรือว่าไม่จริงไอ้ข่าวที่ว่าจะขายเมสซี่นะครับอองตวนกรีซมันน์ที่เพิ่งซื้อมาก็คงอยู่ในแผนทำทีมต่อไปอุสมานเดมเบเล่แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บแต่บาโตเมลก็ไม่ลืมที่จะใส่ชื่อเขามา
อืม ครับ
ส่วนอันซูฟาติเขาพูดว่ามีทีมยื่นข้อเสนอมาซึ่งเราก็น่าจะเดาได้ว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
สองรอบอืม
แต่เขาก็บอกว่าไม่ขายนี่คือผู้เล่นอนาคตของเรา
เตรียมต่อสัญญาด้วย
ดังนั้นนี่คือแปดคนที่ชัดเจนว่าไม่ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืมจริงๆก็น่าคิดอีกมุมหนึ่งนะว่าเอ๊ะระหว่างที่บาโตเมลพูดเนี่ยเขาได้ list ชื่อขึ้นมาในหัวหรือยัง
เออ
หรือว่าพูดสดจนบางทีพูดสดจนลืมชื่อบางคนไปหรือเปล่า
เออ พูดเออไอ้ตรงนี้เป็นคำถามสำคัญนะว่าพูดสดหรือเปล่า
อืมอืม บางทีในใจเขาอาจจะมีคนอื่นด้วยที่แบบก็แตะต้องไม่ได้
ใช่
ซึ่ง
หรือว่าไม่ได้ขายแต่แบบอาจจะลืมนึกกระทันหัน
อ่ะเหมือนเหมือนเราอ่ะสมมติถ้าถ้าเราจัดรายการอ่ะมีคนให้พูดให้เราพูดชื่อ
อืม
นักเตะในดวงใจเรามาเท่านี้เราอาจจะแบบนึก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 แล้วมันหายไปคนสองคนก็ได้ถูกไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
คิดไม่ทันนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละก็เลยโยงมาถึงคนนี้แหละครับ คนแรกที่มีสิทธิ์ว่าจะโดนขายใน
เพราะว่าไม่ได้พูดถึงใช่ไหม
ซัมเมอร์ เอออาจจะไม่ได้พูดถึงชื่อไปในเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือทางด้านของลุยโซเรสนั่นเองนะครับผมกองหน้าตัวเก่งวัย สามสิบสาม ปีนะ เหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นกับบาร์เซโลนาครับ สภาพร่างกายก็แน่นอนว่าร่วงโรยไปตามกาลเวลาทำให้สถานะของซัวเรสตอนนี้
อืม
ถูกลดหลั่นลงมาจากการที่แตะต้องไม่ได้ กลายเป็นนักเตะที่อาจจะถูกปล่อยขายนะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดมีข้อเสนอดีๆเข้ามา สื่อก็เชื่อว่าอาจจะพร้อมพิจารณาปล่อยนะครับประมาณ
อืมอืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็โอเคแล้วปล่อยได้
ครับ
ทีมที่สนใจเนี่ยในเวลาตอนนี้มีชัดเจนทีมหนึ่งคือ Ajax Amsterdam นะครับเพราะว่าเป็นทีมเก่า
อืมอืม
แล้วก็มีข่าวว่าเอเย่นได้รับการติดต่อจากทีมทีมดังอย่าง Ajax แล้วเป็นทีมเก่าที่เคยร่วมงานกันมาก่อน
ครับ
เติบโตมาแบบสโมสรนี้เลยนะครับติดต่อพูดคุยกันทางนี้ตลาดยังเปิดอีกร่วมๆสองเดือน อาจจะมีตัวละครลับสโมสรอื่นโผล่เข้ามาก็ได้ในดีลของโซเรส ซึ่งคุณภาพของเขายังคงดึงดูดหลาย ๆ ทีมอยู่นะครับแม้ว่าอายุจะปาไป
อืม
สามสิบสาม แล้วเนี่ยแต่ว่าฟอร์มการยิงยังคงโหดเหมือนเดิม ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับ สิบ แอสซิสต์ในรายการในทุกรายการที่ลงเล่นในซีซั่นนี้ ซึ่งก็มันค่อนข้างดีอ่ะ
มีช่วงเจ็บไปด้วยเหมือนกันนะแต่พูดถึงว่ามัน drop ลงไหมมันก็ drop ลงแต่นี่ขนาด drop เนี่ยผมว่าเป็นจำนวนที่ไปทีมอื่นก็เป็นตัวจริงได้อะ
ใช่
อืม
คิดเหมือนกันไหมแล้วมี assist ด้วยอะ
ได้เลยใช่ จริงนะฮะ
ในใจผมยังคิดเลยว่าอยู่บาร์ซ่าต่อยังไม่น่าเกลียดเลย
ไม่น่าเกลียดเลย
ใช่ เพียงแค่ว่าประเด็นก็คือบาโตเมลไม่ยอมพูดถึงซัวเรส
ลืมหรือเปล่านะนะฮะ
แล้วกรณีของโซเรสเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโนเน้นเลยว่าให้จับตาดูสถานการณ์ให้ดี
ใช่
จับตาดูให้ดีเลย เอาไหมลิเวอร์พูลทีมเก่า
คิด คือถามผมอะถามผมนะผมไม่รู้ว่าคล็อปเป็นยังไงทีมงานซื้อขายของของลิเวอร์พูลมองไหมแต่ถามผมผมเอาผมชอบซัวเรสอยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
อืม
แม้ว่าตอนนี้รู้ว่าร่างกายของเขาอาจจะดูแบบโรยลงไปแต่ผมว่า
ครับ
sense ฟุตบอลการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษนี่คือ world class
ใช่
อืม
ถูกไหม
ใช่
ดังนั้นผมไม่อยากได้แต่คำถามสำคัญคือลิเวอร์พูลอยากเอาไหมกับนักเตะอายุสามสิบ
สามสิบสาม
สามสิบสามสัญญาเหลือปีเดียวคือมกราคมก็จะเซ็นฟรีได้เซ็นฟรีล่วงหน้าได้แล้วในเดือนมกราคมอ่ะ
อืมอืม
ใช่
แล้วผมว่าราคาถ้าบาร์ซ่าจะขายมี ยี่สิบถึงสามสิบ แน่นอน
ใช่
อืม
ก็ไม่ก็ไม่ถูกนะเอาจริง
ถูกไหม คือมันนโยบายลิเวอร์พูลมันไม่สอดคล้อง
อืม
ผมเลยมองว่ามันยากที่ลิเวอร์พูลจะซื้อยกเว้น เลยไปถึงมกราแล้วมันมีโอกาสเซ็นฟรีผมว่าอย่างนั้นลิเวอร์พูลอาจจะเอา
ครับพี่พี่เชื่อว่าเขายังสามารถเล่นในระดับสูงอยู่ได้ไหม
ได้ผมว่ายังเล่นได้
ได้
สูงสุดเลยนะ
ก็ดูจากสถิติ ยี่สิบเอ็ด ประตู สิบ แอสซิสต์นี่เป็น double double เลย
คือ
อืม
คืออาจจะไม่ได้ peak ถึงขั้นว่าเป็นตัว top ของโลกใบนี้แล้วไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ผมว่ามีอยู่ปีหนึ่งที่บอกได้เลยว่านี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก
อืม
อ่า
แต่ตอนนี้ก็เป็นแค่ tier top
แต่ว่าไม่ได้พีค
แต่ผมว่าเล่นได้เกือบทุกทุกทีมอ่ะจริง
เพราะฉะนั้นเราคงต้องตัดพวกเรื่องของการไปเล่นในลีกจีนลีกสหรัฐอเมริกาตัดเอาไปก่อน
ๆอืม
อาจจะเล่นใน top ห้าลีกยุโรป
อืมอืม
ใช่
ใหญ่ได้
อืมอืมอืม
พวกคุณสนใจบ้างไหมหรือว่าพวกคุณคิดว่ามีทีมไหนที่แบบน่าจะเหมาะกับโซเลสบ้างแต่
อืม
ที่
ผมว่าทุกทีมอ่ะ
ทีมผมเนี่ยถ้าถ้าย้อนกลับไปสัก หลายเดือนที่แล้วน่าจะสนใจอยู่นะ
ครับ
เออ
เพราะว่าช่วงนั้นคือกองหน้าเป็นชิรู
แทมมี่
แทมมี่ แล้วก็มิชี่
เออ ใช่
อืม
แต่พอได้ติโมไวเนอร์มา อันนี้เชลซีไม่ได้หา
อืม
อืม
กองหน้านะต้องขายออกมากกว่า
ครับ
แมนยูคุณล่ะ
โหโซเลสคู่อริเก่าครับเป็นเป็นเด็กหงส์ด้วยเคยมีปากเสียงกับปาติสเอราเด็กของสโมสรด้วยแล้วก็ผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือโซชาเขาเน้นชัดเจนว่าอยากได้คนที่หนุ่มเ
อืม
อ่า
ป็นเป็นนักเตะรุ่นใหม่ก็เลยน่าจะไม่ตรงโจทย์
เนาะ นโยบายก็ขันขัดกันอยู่
ใช่นะครับ
แต่ในใจผมผมอยากให้บาร์ซ่าเก็บไว้ต่อนะ ผมรู้สึกว่าเขายังช่วยเหลือทีมได้
อืม อ่ะไม่ต่อสัญญาไม่เป็นไรให้หมดสัญญาย้ายฟรี
ยัง
ใช่
เนาะ
ดีกว่า
ใช่
ก็ได้สามสิบสี่ปีให้เขาแยกทางกันไปก็ได้
เพราะถ้าเกิดคุณขายโซเรสยี่สิบสามสิบล้านเนี่ย แต่ตัวที่คุณอยากได้อย่างเลาตาโร่มันร้อยกว่าล้านเนี่ย
อืม
ยกเว้นว่าคุณต้องการเงินจริงๆอ่ะเอาแบบรวบรวมแล้วไปซื้อลาตาโร่ให้ได้
อืม
เออ
ก็เข้าใจ
นิดหน่อยก็
ครับ
ก็อยู่ที่บาร์ซ่าแล้วกันแล้วก็ทีมอื่นก็จับตาดูให้ดี
ยังดี
นะใครอยากได้ลองเม้นบอกมานะครับ
ครับผม นะครับ
คนต่อมาครับ ฟิลิเป้ คูตินโญ่ โอ้โห คนนี้มีชื่อมีข่าวเรื่องการย้ายทีมมาหลายเดือนแล้วครับ
โหครับ
ภารกิจของคูตี้ตอนนี้คือต้องจบ ยู ซี แอล กับบาเยิร์นมิวนิกก่อนนะครับเพราะยังเป็นสัญญายืมตัวกับบาเยิร์นอยู่
อืม
ส่วนโจเซฟมาเรียบาโตเมลเนี่ยประธานบาร์ซ่าเขาบอกว่ากรณีของคูตินโญ่เนี่ยเดี๋ยวจะให้เฮดโค้ชคนใหม่ก็คือโรนัลด์คูมัน
อืม
ครับ
คุยก่อนสตาฟคุยก่อนคุยกับเอเย่นนักเตะด้วยดูว่าจะเอายังไงต่อ
ใช้หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่านักเตะอยากอยู่ต่อก็อยู่ต่อได้ถ้า
แต่ถ้าไม่
อ่า
โค้ชอยากให้อยู่ต่อก็อยู่ต่อได้ แต่ทำไมเดี๋ยวค่อยมาหาทางออกร่วมกัน
ครับผม
ซึ่งสถานการณ์เนี่ย มันยังวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงยากเพราะว่าคูตินโญ่แม้ว่าไปอยู่กับบาเยิร์นแบบยืมตัวแล้วบาเยิร์นไม่เซ็นถาวร
อืม
อืม
แต่ด้วยค่าตัวที่มันมหาศาลเนี่ยก็ยังหาผู้ซื้อยากเหมือนกัน
อืม ใช่
หรือถ้าจะมีทีมขอยืมก่อนบาร์ซ่าก็อยากให้มีออปชั่นบังคับเซ็นสัญญาถาวร
ครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดยืมมีออปชั่นแต่ไม่บังคับเกิดทีมนั้นไม่ยอมเซ็นถาวรขึ้นมาเท่ากับว่า คูตินโญ่จะอายุมากขึ้นหนึ่งปี
อืม
ถูกต้องครับ
แต่บาร์เซโลนาไม่ได้เงินกลับมาเลย
ใช่
อืม
โอ้ยากนะอันนี้ยากเพราะว่าค่าตัวแพง
นะ คือ คือ ถามก่อนว่าคุณซื้อคนใหม่อ่ะ เขาอยากจะได้หรือเปล่าแต่ผมมองว่าก็มีมุมนะถ้าเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกที่สอดขึ้นไปทำประตูได้แล้วผมว่าคู
อืม
อืม
ตินโญ่เป็นหนึ่งในคนนั้นแต่ผมก็ต้องถามคูมันว่าเขาอยากจะได้คนบ้านเกิดเขาหรือเปล่าหรืออยากจะได้คนอื่นไหม
อืมอืม
ใช่
แต่ถ้าอยากได้แบบประหยัดเงินยังไม่ต้องเสียเงินคูตินโญ่ก็เป็นทางเลือกที่ดี
อืม
อืม
แต่ถ้าพร้อมขายผมว่าก็มีทีมอยากเอาอยู่แล้วนะ
จริงๆก็มีข่าวกับอาร์เซนอลแต่ว่าอาร์เซนอลจะมายื่นซื้อเปรี้ยงเดียวก็คงเหมือนทีมอื่นอ่ะไม่มีตังค์หรอกเอาจริง
ใช่ คงต้องเป็นออปชั่นซื้อขาด
ใช่
ยืมก่อน
ยืมก่อนถูกต้อง
เป็นแนวๆนั้นดังนั้นอนาคตของคูตี้พวกเรามองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะ
เออ
ผมว่าท้ายที่สุดคือจะตอบได้ชัดว่าคุณมันอยากใช้หรือไม่อยากใช้อ่ะ บางทีมันอาจจะต้องยืดเยื้อถึงขั้นแบบว่าอาจต้องซ้อมก่อนไหม
อ่า
เพราะว่าถ้าอยู่ดีๆคุณยังไม่ได้ซ้อมแล้วคุณไปตัดสินเลยว่าเฮ้ยคนนี้ไม่เข้าแผนผมมันก็ดูกระไรอยู่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
อาจจะดีก็ได้ถ้าอยู่ในมือคูมันอาจจะแบบมันเข้าแผนนะเขาชอบให้มิดฟิลด์ตัวหนึ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษอยู่แล้วอ่ะ
ถูก
ใช่
ซึ่งผมก็วิเคราะห์มาตลอดว่าคูตินโญ่เป็นมิดฟิลด์สไตล์ที่ตอนนี้บาร์เซโลนาไม่มีนะ ตัวที่เป็นตัวรุกที่เป็นตัวทำเกมได้แล้วมีทีเด็ดเรื่องของการยิงไกล
ใช่ เออ
อืมเบอร์สิบจริง
ดังนั้นก็ไม่แน่นะ
ครับ
ๆนะครับ
อ่ะ สองคนต่อมาเรารวบเลยแล้วกันเป็นตำแหน่งเดียวกันเป็นคู่เซนเตอร์ที่คนหนึ่งเรารู้แน่ๆอ่ะอย่างอ่าอุมติตี้เนี่ย
กองหลังเออ
ครับ
คืออยู่ในข่ายที่ปักป้ายขายมานานแล้วอันนี้ไม่
อ่าฮะ
ครับ
ต้องบอกแฟนบาร์ซ่าหรือแฟนทีมอื่นก็พอจะรู้
ครับ
นะครับราคาก็อยู่ที่สักสามสิบสี่สิบล้านแถวๆนี้
อืม
แต่อีกคนนึงเนี่ย เคลาดปีเก้
เซอร์ไพรส์
คือ เราไม่เคยขึ้นมาคิดมาก่อนว่าจะถึงบาร์ซ่าจะต้องการขายจริงเหรอแต่ว่าบังเอิญบาโตเมลไม่พูด
ไม่พูดชื่อ
ไม่พูดชื่อถึงนี่ดูปีเก้บอกไม่พูดชื่อกลัวเนี่ย
เอาแล้วอุ้ย
อุ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้โดนโดนบาเยิร์นนะ
นะ เป็นภาพเป็นภาพ
ก็เลยแบบอ่า ก็คำถามคือกลับมาที่โบ๊ทพูดตั้งข้อสงสัยมาตอนแรกอะผมว่าน่าสนใจบาโตเมลลืมชื่อปีเก้หรือเปล่า
อืม
อืม
คือต่อให้ฟอร์มไม่ดีอะก็ต้องเก็บไว้ก่อนไหม
โหนี่อยู่กับทีมมากี่ปีวะ
คือเอาเอาเป็น backup ก็ยังดีอะระดับปีเก้อะเป็นแบบเป็นศูนย์รวมจิตใจอะ
จริง ใช่ครับตอนนี้ก็สามสิบสามใกล้เคียงกับโซเลส
เออแต่ถ้าอยากย้ายจริงๆคิดว่าทีมไหนน่าสนใจบ้าง ผมพูดถึงทีมผมก่อนเลยถ้าจะเอาไปแทนล็อบเลนผมเอานะ
เอาสิ
แต่เขาแมนยูมาก่อนนะ
เออ
โอ้ยแมนยูแค่แป๊บเดียวเอง
เอ้ย เขาอาจจะไม่คิดมาก
<laughs> นานแล้ว
ถามเขาหรือเปล่าเขาคิดมากหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าสมมติถ้าเขาไม่คิดมากผมเอานะผมว่ามันทดแทนสล็อตของคนที่มีประสบการณ์อะ
โอ้แต่มาคิดภาพปีเก้กับทีมอื่นนี่คิดภาพไม่ออกจริงนะสมมติซิตี้อยากได้กองหลังเนี่ย
เนาะ คือ
เอาไปยืนคู่กับ ลาปอกดีไหมอาร์เซนอลต้องการเซนเตอร์แบ็กอย่างเงี้ย
คือ แต่สัญญาเขาเหลือตั้งสองปีเนี่ย
อืม
ผมงงว่าบาโตเมลลืมพูดชื่อหรือเปล่า คือมันยังเก็บไว้ใช้ได้มันยังไม่ถึงขั้นว่าต้องขายทิ้งป่ะ
อืม ก็อาจจะอยู่ในข่ายที่ว่าต้องดูฟอร์มก่อนอีกทีหนึ่งสำหรับคูมันมานั่งดูฟอร์มตอน
อ๋อ
pre-season ก่อนว่าโอเคไหม
แต่สถานะเขาคือตำนานบาร์ซ่าเลยนะ
ใช่
ผมรู้สึกว่าถ้าเราดูจากไลฟ์สไตล์ของคีราปิเก้
ครับพี่
ถ้าเทียบกับหลุยส์โซเรสเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดทั้งคู่จะย้าย ผมว่าโซเรสอยากเล่นระดับท็อปต่อ
อืม
อืมอืม
แต่ผมว่าปีเก้ที่เขามีเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัว
อาจจะไปที่สบายๆหน่อย
ผมว่าเขาอาจจะเลือกที่ความสบายใจ
เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์
ไม่ไม่รู้จะเปลี่ยนประเทศหรือเปล่าอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของความสบายใจผมยังกำหนดไม่ได้ว่าประเทศไหนลีกไหน
มาไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะ
อันนั้นตัดตัดไปได้เลยครับ
ไกลไปหน่อย
อันนั้นตัดไปได้แต่ผมว่าเขาเขามองที่ความสบายใจหรือบางทีถ้าไม่ได้มีทีมไหนมายื่นซื้อเขาเขาก็เลือกอยู่ต่อก็ไม่ได้เสียหายเขามีธุรกิจ
อืมอืม ครับ
อืมอืม
ครอบครัวกับชาคิร่าอยู่ด้วย
เข้าใจ
ผมว่าผมว่ายังโอเคแต่ว่าซามูเอลอุมติตี้เนี่ยถ้าบาร์เซโลนาคิดจะทำเงินสักคนหนึ่งอ่ะผมว่าอุมติตี้ยังพอทำเงินได้อยู่
ครับ
ใช่
และผมว่าด้วยคุณภาพของเขาแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนค่อนข้างบ่อยแต่ทีมไหนที่กำลังหาเซนเตอร์อยู่เนี่ยเฮ้ยผมว่าน่าสนใจ
สามสิบล้านสี่สิบล้านกำลังดีนะ
น่าสนใจ
อืมอืม
เพียงแค่ เราต้องรอดูว่าความฟิตเขาเป็นไงแต่หลังจากที่เขาหายเจ็บกลับมาในช่วงประมาณต้นต้นปีนี้ผมว่าเขาก็ไม่ค่อยได้เจ็บแล้วนะ
อ่า
แต่ที่หายไปคือฟอร์มการเล่น
เออแต่ฟอร์มการเล่นก็ drop ลงไป
ไปกับอาการเลยครับอย่างนี้ไหมนาโปลีไหมจะเสียคูลิบารี่เอาไปแทนหรือแม้กระทั่ง
เออ ใช่
มันก็เป็นไปได้ถ้าเจอทุกทีมที่กำลังต้องการเซนเตอร์อยู่อ่ะ
โอ้ ใช่แต่ถ้าเกิดแมนยูนี่เอามานั่งคุยกับไบยี่ได้เลยนะ
อืม เจ็บบ่อย
เอออยู่โรงหมอกัน
ในห้องพยาบาล ใช่นะฮะ
อ่ะ มาดูตำแหน่งแบ็กกันบ้าง
อ่าได้นะครับเมื่อกี้กองหลังเป็นเซนเตอร์แบ็กไปแล้วมาดูแบ็กซ้ายกันหน่อยครับสองคนแพ็คคู่นะครับจอร์ดี้อัลบาแล้วก็จูเนียร์
อืม
โอ้โห
ฟีโป้นั่นเองเอาฝั่งของจอร์ดี้อัลบากันก่อนเลยแล้วกันนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งตัว senior ของทีมตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วแต่ว่าสัญญายังเหลือยาวอีก สี่ ปีนะครับ สองพันยี่สิบสี่
อืม
น่าสนใจเหมือนกันว่าบาร์ซ่าถึงขั้นที่ว่าจะเข้าแบบจะมาขายจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าขายออกไปเนี่ยต้องมาเจอคำถามแล้วว่าจะซื้อใครมาแทนนะเป็นตัวจริงด้วย
อืม
ในตลาดตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีชื่อใหม่ๆโผล่เข้ามาว่าจะมีข่าวกับบาร์ซ่านะฮะ
ครับ
ส่วนจูเนียร์ฟีโป้อันนี้น่าจะโดนขายเหมือนกันเพราะถึงจะเป็นดาวรุ่งแต่ว่าฟอร์มก็ไม่ได้เข้าตาอะไรมากมาย ก็ทั้งคู่เนี่ยอาจจะอยู่ในส่วนหนึ่งของดีลที่จะเอาไปแลกตัวกับใครก็ได้ในซัมเมอร์นี้
ใช่ อย่างฟีโป้เนี่ยเคยมีข่าวว่าจะพยายามยื่นที่จะในดีลของอินเตอร์มิลานเพื่อจะซื้อลาตาโร่แต่แบบเหมือนกับทางนู้นเขาก็ยังแบบไม่ได้อยากจะเขาอยากได้เงินสดมากกว่า
ไม่เอาอ่ะ ใช่
อืมอืม
แต่ก็คืออยู่ในข่ายแหละที่ว่าอาจจะต้องอ่ะแลกไม่ได้ก็ต้องขายทำเงินน่ะถูกไหมแต่ว่าจอร์ดี้โอบาเนี่ยที่เราต้องพูดถึงคือมาโตเมลก็ไม่ได้พูดชื่อถึงเหมือนกันนี่ก็สถานะตำนานของทีม
นะครับ ครับอืม ลืมอีกแล้วไม่น่ามั้งลืมไม่ลืมหลายคนจังนะฮะแต่ก็จริงๆบาร์ซ่าก็ไม่แทบจะไม่มีข่าวกับแบ็กซ้ายเลยนะ
ไม่น่าลืมมั้ง โอ้โหคือ คือถ้าลิเวอร์พูลยังไม่ได้เซ็นอ่าซิมิคาร์ด
อ่าอ่า
ผมว่าน่าสนนะ
อ่า
เอามาเป็น backup แต่ค่าเหนื่อยน่าจะแพงนะ
ค่าเหนื่อยน่าจะโหด
แพงครับแล้วเขาเป็นคลาสระดับ top ระดับ world class มาก่อน
เออ ใช่ใช่แต่สมมติผมพูดพูดในมุมที่ว่าถ้าเกิดเขายอมลดค่าเหนื่อยนิดนึงแล้วอายุประมาณนี้ยอมเป็นแบบ
ใช่
backup ได้นิดนึงก็น่าสนใจแต่ว่าตัดไปแล้วกันลิเวอร์พูลได้ซิมิคาร์ดแล้ว
อืม โอ้ยรู้แล้วว่าทีมไหนต้องการแบ็กซ้ายพอดีนะปีเตอร์โบส
เชลซีต้องการไหม
ไม่ทีมผมดีลกับเบนชิเวลอยู่
เฮ้ยชีเวมันแพงเออเอาบาร์
อ๋อ <laughs> อันนี้อาจจะถูกหน่อย
ผมว่า
เนี่ยมาประมาณยี่สิบล้านยี่สิบล้านก็ซื้อโอ้ทุยอะไรเนี่ย
เออ
<laughs> ลิ้นพัน
อืม
<laughs> เออว่าไงดี
ผมว่าอัลบาอยู่ต่อแหละเพราะว่าคนที่ข่าวว่าอยากจะขายจริงคือจูเนียร์ฟีโป้ถูกไหม
อืมอืม
เออ
แล้วถ้าเกิดคุณจะขายสองคนแล้วเพื่อมาหาใหม่สองคนอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย
ยากยาก
เออ
ผมว่าควรจะแค่คนใดคนหนึ่ง
คล้ายๆกับ คล้ายๆกับปิเก้ไหมลืมพูดชื่อหรือเปล่า
อืม
ไม่แต่ผมยังรู้สึกว่าเราต้องตีความในมุมที่สิ่งที่บาโตเมลบอกไม่ได้พูดชื่อมาที่บอกว่าไม่ขายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาคิดจะขายซะหน่อยเขาอาจจะเป็นสถานะคงที่ถ้าเกิดยื่นเข้ามาแล้วค่าตัวมันเหมาะสมก็อาจจะ
อ่า
อืม
คุยก็ได้ส่วนถ้าเกิดอย่างปีเก้อย่างจอร์ดี้อัลบาถ้าเกิดว่าไม่ได้มีข้อเสนอที่มันเหมาะสมหรือว่า
เออเออเออก็เป็นไปได้ ก็เก็บไว้
ก็เก็บไว้
ตำนานของทีมเออ
แค่อาจจะไม่ได้อยู่ในแบบคือถ้าเป็น
อ่าอ่า
tier ของทีมอะเมสซี่คือ tier หนึ่ง
ใช่
เข้าใจ
แล้วพวกพวกเนี้ยพวกที่แบบแตะต้องไม่ได้แปดคนพวกเนี้ย
tier สอง
tier สองแต่พวกปีเก้พวกอัลบาก็ไม่ได้คิดจะขายนะ
อาจจะ tier สาม
แต่แค่ tier สาม
แล้วแต่ไอฟีโป้เนี่ย tier สี่คือไปแน่
ฟีโป้ใน tier สี่
<laughs> เออ
ใช่
และและตำแหน่งต่อมาเนี่ย tier สี่เหมือนกัน
ยังไง
เออคู่เลย
คืออีวานราคิติชกับอาร์ตูโรวีดาวเพราะว่าสองคนนี้จริงๆไม่ต้องไปดูบทสัมภาษณ์บาโตเมลก็ได้ครับ
โอ้ ครับ
คือมีข่าวจะย้ายทีมมาต่อเนื่องอยู่แล้ว
ทุกวันเลย
ทั้งราคิติชทั้งวีดาวที่อายุเยอะมากยิ่งขึ้นแตะ
อืม ใช่
ครับ
หลักเลขสามทั้งคู่เพราะฉะนั้นบาร์เซโลนาอันนี้มีความคิดที่จะปล่อยเพื่อทำเงินและเอาเงินตรงนี้มาหมุนเวียนอยู่แล้วมีข่าวจะย้ายทีมตลอดเวลาซึ่งที่ผ่านมามีข่าวว่าทั้งอินเตอร์มิลานแมนยูท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ให้ความสนใจทั้งคู่อยู่เหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะฮะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของดีลแลกตัวก็ได้เหมือนกันของคนนี้
เออ ใช่ คือว่าผมว่าซัมเมอร์เนี้ยมันเป็นซัมเมอร์ที่มันผ่าตัดทีมล้างบางของบาร์ซ่าจริงๆสังเกตไหมที่เราพูดกันมา
ครับ
มันมีแข้งอายุเยอะเยอะมาก
ใช่
ใช่
เยอะจริงๆผมว่ามันด้วยความที่ตอนมัน peak มัน peak พร้อมกัน
อืม
พอโรยมันโรยพร้อมกันเนี่ย
อืม
บาร์ซ่าเลยมีรอยต่อเยอะมากในช่วงช่วงเนี้ยนี่
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนถ่ายเลือด
นี่คือซัมเมอร์ที่แบบถ่ายเลือดแท้ๆเลยนะ
เนี่ยก็ดูจากห้าตำแหน่งที่ว่ามาราคิติชอัลบาปีเก้พวกเนี้ยโซเรสพวกเนี้ยก็
นะฮะ
สามสิบ up หมดเลยอ่ะ
ก็อยู่อยู่ในชุดที่ยิ่งใหญ่ตอนที่
ใช่
เอนริเก้เป็นกุนซือ
เออตอนทริปเปิลแชมป์
เอ็ม เอสเอ็น
แต่ตอนนั้น
นะ
ครับ
คือวัย peak ทุกคนเลย
ใช่
แต่
ตอนนี้มาวัยปลายปลายอาชีพไปหมดแล้ว
แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่เราพูดมาสามารถเล่นในระดับสูงได้หมดเลย
อืม
ครับ
แม้กระทั่งราคิติชหรือวิดาลที่อายุเยอะแล้วแต่ว่า
ครับ
โอ้
ฟอร์มก็ไม่ได้ย่ำแย่เอาจริง
คือ มันอาจจะแบบพอเปลี่ยนลีกแล้วอาจจะดีขึ้น อย่างเช่นไปอย่างที่มีข่าวกับอินเตอร์ข่าวกับ
ใช่ใช่ อืม
ในในอิตาลีผมมองว่าพวกนี้เล่นได้นะ
ครับ
เพราะว่าเราก็เห็นในอิตาลีตั้งแต่อายุเยอะก็ยังเล่นได้อยู่
ใช่
ทิ้งท้ายก่อนจากไป
ครับ
ถ้าเลือกได้หนึ่งคนจากรายชื่อที่ผ่านมา เข้าสู่ทีมตัวเองพวกคุณเลือกใครกัน
โอ้โหเอาสิ
ถ้าให้เลือกได้หนึ่งคนเลือกใคร
ยากเลย
ถ้าของผมเนี่ยตอนนี้อยากได้ตัวรุก
อืม
ผมขอจิ้มไปที่หลุยส์ซัวเรสนะเอาสองคนได้ไหมแบบ
อืม เอาคนเดียวเอาคนเดียวเลย
คือคือสองคนแต่ว่ามันมันได้คนเดียวระหว่าง
เอาคนเดียวเลยคนเดียวเลย
คือผมกำลังลังเลระหว่าง อ่าจริงๆเนี่ยอยากได้แบบถ้าได้เซนเตอร์ผมอยากได้เป็นอุมติตี้ไปเลยนะ
อืมอืม
แบบเอาอุมติตี้เข้าไปอีกคนหนึ่งในทีมลิเวอร์พูลแต่ ผมมองว่าลิเวอร์พูลมันไม่น่าที่จะลงทุนกับ สามสิบสี่สิบ ล้านกับเซนเตอร์
ครับ
ผมว่าเขาน่าจะเอาแค่ประมาณปีเก้มากกว่าเอามาเป็น backup เบอร์สามเบอร์สี่
ครับ อืม
ก็เลยลังเลระหว่างปีเก้กับหลุยส์โซเลสแต่ผมขอเลือกเป็นหลุยส์โซเลสแล้วกัน ผมว่าสร้างประโยชน์
ส่วน
คิดถึงนะ
ได้แน่นอน
ส่วนของผมเนี่ย ถ้าไคฮาเวสไม่มีปัญหา ผมค่อนข้างมองไปที่ทางซามูเอล อุมติตี้ที่
อืม
บางทีอาจจะเจ็บไปนานแต่อายุยังไม่ได้เยอะเกินไป
น่าเสี่ยงอยู่
อืม
ยังน่าเสี่ยงอยู่แต่สมมุติถ้าเกิดดีลไคฮาเวสมันล่มขึ้นมาเนี่ย คูตินโญ่ผมว่าก็น่าสนใจ
อ่ากันกันโตน่าล่ะถ้าเลือกจากใน
เออก็มีข่าวเชลซีมาก่อน
list นี้คิดว่าขาดอะไรอยู่
ขาดนี่แหละครับเอาจริงๆนะอุมติตี้ถ้าเกิดไม่เจ็บนะ
เอาเหมือนกัน
สมมติถ้าเกิดสามารถกลับมาจากการบาดเจ็บแล้วไม่เป็นอีกแล้วอ่ะไม่เรื้อรังอีกแล้วผมว่าเขาก็อายุไม่ได้เยอะมาก
อืม
แชมป์โลกนะครับ
เป็นแชมป์โลกชื่อชั้นก็ดีแถมเท้าซ้าย
นะ เนี่ย
มันตรงกับที่โซชาต้องการมาตลอด
ของดีทั้งนั้นเลยนะ
นั่นแหละ
ที่บาร์ซ่า
เขาจะปล่อยมาให้เราบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
เขาจะไปทีมอื่นหมดแล้วสิ
ก็ไม่แต่พวกเราสนใจบ้างหรือเปล่าไม่รู้ไง
เออนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปแต่ผมเชื่อว่าในบรรดานักเตะบาร์เซโลนาตัวเก่าๆเนี่ย
อ่ะ
ถึงแม้เราจะตั้งข้อสงสัยว่าบาร์โตเมวลืมพูดบ้างหรือเปล่าแต่ผมมองว่า สามถึงสี่ คนเป็นอย่างน้อยน่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายทีมอย่างแน่นอน
ใช่
ถูกต้อง
ของบาร์เซโลนานะครับนี่คือทั้งหมดของ
นะครับ
Siamsport เจาะประเด็นนะครับก็ติดตามกันได้ทุกๆวันนะครับในจันทร์ถึงศุกร์ที่มีบทวิเคราะห์ฟุตบอลต่างประเทศต่างๆมาฝากแบบนี้ช่วงนี้เราสามคนและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ